ความดันกับไตเนี่ยพยายามทานน้ำเยอะๆหน่อยถ้าไม่ได้จำกัดน้ำนะคะ แต่กินให้เยอะที่สุดเท่าที่เรารับไหวแต่ต้องไม่บวม ถ้ารู้สึกว่าตัวบวมหรือท้องอืดแสดงว่าไตมันขับออกไม่ทันดูตัวเองว่าเรารับน้ำได้ขนาดไหนนะคะ แต่การกินน้ำให้เยอะที่สุดเนี่ยมันจะช่วยขับของเสียในไตหรือล้างเลือดของเราออก แต่ถ้าต้องไม่บวมถ้าบวมเนี่ยแสดงว่า มันขับออกไม่ทันนะคะ ก็ตามนี้แล้วก็ให้ไปนวดผ่อนคลายหรือว่าแช่น้ำอุ่นให้เส้นเลือดมันขยายตัวหรือว่าคลายตัวออกก่อน เวลากินภู่หลานเข้าไปทะลวงพิษได้ดี
อืม
ไตเนี่ยถามว่าตัวไหนที่จะช่วยในการบำรุงไตบ้างนะคะ ก็คือใบเตยใบบัวบกนะย่านางกินเสริมวันละหนึ่งแก้ว เจ็ดถึงสิบสี่ วันให้ตัวมันเย็นขึ้นนะคะ น้ำไข่ขาวคนน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวแพทย์แผนไทยคือยาเย็นทำให้เลือดมันเย็น แต่ว่าทำไมเอาไข่ขาวมา ไข่ขาวเป็นโปรตีนแบบเย็นแล้วล้างพิษในเลือดด้วยนะคะ แต่ให้ลดอาหารประเภท พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ เพราะมันเป็นโปรตีนร้อน พวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้โปรตีนร้อนทำให้ตัวร้อน พอตัวร้อนมันจะลงไตเนาะ กินได้แต่ไข่ต้ม แต่ว่าอย่าไปอัดเยอะ เดี๋ยวโปรตีนมันสูงเกินไป เดี๋ยวจะกลายเป็นโปรตีนรั่ว ก็วันละ สองสาม ฟองอย่างเงี้ย เสริมเข้าไปกินกับน้ำซาวข้าวได้นะคะ อ่า แบบนี้ก็ได้ แล้วก็พยายามเลี่ยงของที่จัดๆนิดนึงนะคะ เค็มจัดหวานจัดเผ็ดจัดอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องลดความร้อนในตัวลงเนาะ แล้วกินภู่หลานได้เลยนะคะอ่ะตามนี้เจ้า
อืม ค่ะ